สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เลขฝันร้าย เลข สิบเอ็ด อัปมงคลจริงหรือไม่ คลิปนี้นะครับจะมาเปิดความหมายของเลข สิบเอ็ด กันค่ะ ตามความเชื่อของแต่ละประเทศนะคะ ว่าจะมีความเชื่อกับเลข สิบเอ็ด ยังไงกันบ้าง ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณมาให้ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ นับตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ เลข สิบเอ็ด ก็กลายเป็นเลขอัปมงคลโดยทันทีค่ะ เพราะวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถือได้ว่าเป็นฝันร้ายของอเมริกัน เมื่อประเทศผู้นำทางเศรษฐกิจและทางการทหาร ถูกลอบโจมตี โดยกลุ่มผู้ก่อการร้าย ด้วยการทำลายสัญลักษณ์สำคัญแห่งทุนนิยมของประเทศ อย่างตึก World Trade Center และหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ก็มีผู้ที่คิดถอดรหัสความหมายของเลข สิบเอ็ด ที่ซุกซ่อนอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของอเมริกามากมาย จนชวนให้ขบคิดว่า หมายเลข สิบเอ็ด ต้องการจะบอกอะไรกับอนาคตอเมริกันชนกันแน่ค่ะ วันที่ สิบเอ็ด เดือนกันยายน เท่ากับวันที่ สองร้อยห้าสิบสี่ ของปีที่เกิดเหตุการณ์ เมื่อนำสองมาบวกกับห้า บวกกับสี่ จะเท่ากับ สิบเอ็ด และหลังจากวันที่ สิบเอ็ด กันยายนของปีที่เกิดเหตุการณ์ จะมีวันที่เหลือในปฏิทินอีก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วัน ถึงจะครบสิ้นปีค่ะ รหัสถัดมา รหัส หนึ่งหนึ่งเก้า คือรหัสของประเทศอิรักและอิหร่าน นั่นหมายถึงว่าเมื่อเอา หนึ่ง มาบวกกับ หนึ่ง บวกกับ เก้า จะเท่ากับ สิบเอ็ด เหมือนกันนะคะ ถัดมาค่ะ ตึกแฝด World Trade Center ยืนตระหง่านอยู่คู่กัน ด้วยลักษณะที่ดูคล้ายหมายเลข สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ส่วนเครื่องบินลำแรกที่พุ่งชนตึก World Trade เป็นเที่ยวบินที่ สิบเอ็ด มาดูเครื่องบินลำที่สองที่พุ่งชนนะคะ เป็นเที่ยวบินที่ เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่ง เจ็ดสิบเจ็ด ก็คล้าย สิบเอ็ด ซะเหลือเกินค่ะ ถัดมานะคะ รัฐนิวยอร์กเป็นรัฐลำดับที่ สิบเอ็ด ของสหรัฐอเมริกา อีกข้อหนึ่งก็คือ เที่ยวบินที่ สิบเอ็ด มีผู้โดยสารทั้งสิ้น เก้าสิบสอง คน เมื่อนำ เก้า มาบวกกับ สอง ก็เท่ากับ สิบเอ็ด ค่ะ ส่วนเที่ยวบินที่ เจ็ดสิบเจ็ด มีผู้โดยสารทั้งสิ้น หกสิบห้า คน เมื่อนำ หก มาบวกกับ ห้า เท่ากับ สิบเอ็ด เหมือนกันนะคะ เมืองนิวยอร์กซิตี้มีตัวอักษรทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว และประเทศอัฟกานิสถาน ซึ่งเชื่อว่าให้การสนับสนุนขบวนการอัลไคดาของโอซามาบินลาเดน ก็มีตัวอักษรทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ กระทรวงกลาโหมหรือ The Pentagon หนึ่งในเป้าหมายสำคัญในเหตุการณ์คราวนั้น ก็มีตัวอักษรทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวเช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือเปิดความหมายเลข สิบเอ็ด เป็นเลขอัปมงคลสำหรับชาวอเมริกัน จริงหรือไม่ก็จากเหตุการณ์ตึก World Trade Center นั่นเองนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ